ไม่มีกล่องมา หงายซะเนาะ หงายซะเนาะ เออ นี่ก็เห็นแล้ว มะม่วง สวัสดีครับผม เข้ามาหนึ่งท่านกินมะม่วงเด้อ ขายของทั้งวันมะม่วงมะม่วง มะม่วง ซื้อมาประมาณ3 โล อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนกินมะม่วงหน่อย ใช้มีดวิเศษ ในการสับ เอามีดอันเดียว คมมากเลยนะ วันนี้ว่างครับผมวันนี้ อ๋อวันนี้ ไอ ไม่มีรถบ่มีรถครับผม มีช่วงบ่าย ประมาณ ช่วงบ่ายมีอยู่คันหนึ่งครับผม วันนี้ว่าง เด้อ เลยมาหาขูดมะม่วง <laughs> ขอบคุณนะครับที่เขามาเบิ่งเด้อ สนใจเรื่องใดถามได้เด้อ สนใจเรื่องใดถามได้นะครับผม เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเบรกนะ ร้านนี้ทำเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเบรกกับ เครื่องถอดยางมินิใครสนใจก็ ทักไปได้นะครับทำได้หมดทำได้หมดนะ วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดปกติก็หยุด วันอาทิตย์นั่นแหละนะครับ แต่เผอิญว่าวันนี้ ลูกค้านัดไว้ก็เลยต้องรอลูกค้าอยู่เนาะ เผอิญว่า มีรถ มาขายมะม่วงพอดี ก็เลยซื้อไปสัก3 โลดูจะกินหมดไหมมะม่วงแก้วมั้งเนี่ยเกือบสุกแล้วด้วย แต่ไม่รู้ว่าเปรี้ยวเปล่านะ อมเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บอยู่เด้อ ไอ้ขูดเหมือนมะละกอเลยอ่ะ ที่ขูดนะ เนี่ยอยู่คนเดียวก็บ้าๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะ ไลฟ์เล่นๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม ช่อง YouTube ของ พีพี วิว นะครับผม และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ พยายามจะไปติดตามที่ช่อง Facebook แล้วก็ ช่อง TikTok หรือว่าช่อง LINE ทางอื่นๆนะ แต่ LINE รู้สึกว่าผมไม่ได้ เปิดนะครับผม คือผมก็เปิดใช้งานเฉพาะคนรู้จักกันเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้ทำแบบว่าเป็น ใครก็เป็นเพื่อนได้แบบนี้ไม่ใช่นะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะเอาเบอร์ผมเนี่ยไปลงกับ QR code ก็จะไปเจอรูปอะไรนะ ของต่างประเทศอะประเทศจีนหรือไงเนี่ยนะ อันนั้นไม่ใช่ไลน์ผมนะ มันไลน์ของต่างประเทศเขานะครับ แดดข้างนอกมันร้อนนะแรงมากเลยแหละ แต่ลมมันแรงที่บ้านผมลมแรงนะเดี๋ยวให้ดู ลมแรงลมเย็นสบายนะครับผม นู่นที่จอดที่ทำงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ มีน้ำปลาด้วยไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวกลับข้างไหนเนี่ย กลับมาแล้วนะครับ <laughs> กินมะม่วงก่อน แล้วสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวจักน้อยเลยไหม จะได้โอนให้จะฟังใช้ยังม่วงไปไล่สดอยู่ จะข้าวหนึ่งเลยจะประมาณ10 นาที10 นาที 10 นาที โอเค อยู่เฉยมีคนเอาตังค์มาให้เนาะ โอ้ดีใจจังเลยมีคนเอาตังค์มาให้ ใครสนใจเรื่องใดถามได้นะครับผม พิมพ์ถามได้เลย นะครับ ตอนนี้ร้านยางรถยนต์ผมก็เปิดอยู่นะ อยู่ ถนนพระราม2นะครับ อยู่ตรงไปรษณีย์สมุทรสาครนะ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ก็คือว่าร้าน ปะยางร้านนั้นเป็นร้านปะยาง รถยนต์ รถกระบะรถยนต์อะไรรถทุกรถนั่นแหละรถ10 ล้อนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็ มาทำมอเตอร์ไซค์อยู่ที่นี่นะครับ ก็เปิดไว้ที่นั่นที่หนึ่ง แล้วก็ทำมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็รับเปลี่ยนยางเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามีแผนไว้ว่า จะ หาทุน หาเงินนั่นแหละนะครับ ไปเปิดร้านอีก ที่หนึ่งนะ จะไปเปิดร้าน ทำยางรถยนต์เหมือนกันนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผม ฝากเข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับ น่าจะ ปีนี้แหละนะครับผม น่าจะปีนี้แหละนะ ก็พยายามหากระตังอยู่ตอนนี้ <laughs> หากระตังอยู่นะ ทุกอย่างต้องมีกำไรนะครับผม ก็บอกตรงนี้เลยนะ ทุกอย่างต้องมีกำไรก็คือว่าไอ้ที่งานที่ผมรับทำเบรกเอยทำเครื่องเอย ทำอะไรก็ช่างอ่ะ มันก็ต้องมีกำไรนะครับ เพื่อที่เราอ่ะจะได้อยู่ได้ แล้วก็จะได้ไปต่อยอดที่ อะไรอะธุรกิจอื่นได้อีกนะครับผม นะเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวนั่นแหละนะครับ ตามนั้นเลย นี่ได้ลูกหนึ่งแล้วเด้อนี่เด้อมะม่วงเด้อ โอ้ย ไม่พออีกลูกหนึ่ง ก็จะไปเปิดอีกที่หนึ่งภายในปีนี้แหละ ก็คือจะเปิดประมาณ ก็จะมีสรุปก็คือจะมีอยู่3จุด3จุดนี้ต้องจะต้องแยกร่าง ไปทำแล้ว <laughs> นะ ไม่ใช่นะ ก็สาขาที่จะเปิดเพิ่มเนี่ยก็ อาจจะต้องจ้างเด็กนะจ้างเด็กมา อยู่ร้านมาเฝ้าร้านตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นนี่เราก็ไปนอนพักที่นั่นแหละนะครับ เพื่อดูแลร้านแบบนี้นะ แต่ว่า ร้านที่อยู่บางบอนทำมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะต้อง ไปมาไปมาเอานะ ปอกมะม่วงอยู่นะไม่ทำอะไร <laughs> ไอ้เก่งๆนี่ปอกมะม่วงอยู่ ชีวิตประจำวันไม่มีอะไรมากนะไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับผมแล้วก็ ชอบอยู่ นั่งอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับ ใช้สมาธินะ ชอบสำมะเลเทเมาไหมตั้งแต่ทำ YouTube มานะ ไม่ค่อยชอบสำมะเลเทเมาเท่าไหร่นะ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราเมานะ เราก็จะทำพวกวิดีโอทำงานที่เราพวกเนี้ยใช้ความคิดพวกเนี้ยมันจะทำไม่ค่อยสะดวกนะมันจะง่วงนอนนะครับ สรุปว่าได้กิน2ลูก วันนี้อยู่คนเดียวอยู่บ้านนะครับผม คือแม่ บ้านเนี่ยเขาจะไป อยู่ร้านนู้นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า ภาพหรือว่าเสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเน็ตผมมันหมดนะครับผม ถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สักประมาณ นิดเดียวผมจะดูยอดเฉยๆว่าจะมียอดเข้าประมาณ กี่คนนะครับ อันนี้กี่นาทีแล้ว อีกสัก2 นาทีแล้วกันนะครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะผ่านเข้ามาดูนะ ไม่ว่า YouTube คนทำ YouTube ใหม่ YouTube เก่านะครับ คนทำ YouTube ใหม่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ขอให้แบบทำให้ผ่านนะ ขอให้ตั้งใจทำให้ผ่านนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น ยูทูบเบอร์เก่าแล้วก็ขอบคุณนะครับที่แวะผ่านเข้ามาดูนะ นี่ อันนี้ดิบๆอยู่เลย อันนี้เขียวๆเขียวๆ เขียวๆอมเหลือง โอ้โห โอเค น่าจะ 10 นาทีแล้ว เขาให้โอ นั่นเอาตังค์มาให้เมื่อกี้ กี่ร้อยไม่รู้ ลึกลักลึกลัก จริงๆผมเป็นคนอารมณ์ดีนะ แต่ว่าผมตอบแชทไม่ค่อยเก่งนะครับ ขออภัยด้วยนะ คือว่าถ้าลูกค้า เขียนมาทางแชทมาถามอะไรพวกเนี้ยผมตอบไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าผมพิมพ์ไม่ ค่อยเก่งอ่ะ ถ้าสนใจเรื่องใดก็โทรมาถามนะครับผม โทรมาถามที่เบอร์ 098 นะครับ 993 9633 นะโทรมาตามเบอร์นี้เลยนะ สงสัยเรื่องใดก็โทรมาถามได้เลย คนก็เยอะข้างนอก นี่โอเค เดี๋ยวให้ดู เนี่ยจะปิดไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมได้เยอะไหม กินคนเดียวเนี่ย มะม่วงแก้ว โอ้โห นี่นะครับผม <laughs> เยอะไหมล่ะครับผม คูณเลยเด้อ คูณเลยเด้อคนเดียว นี่ยังเหลืออีกหลายลูกนะนี่เหลืออีก 4 6 8เหลืออีก8ลูก อีก8ลูก โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อน มีคนมากวนให้เติมเงินให้นะครับผม เดี๋ยวผมเติมเงินให้เขาก่อนนะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ผ่านแวะเข้ามาดูนะ ก็ถ้าสนใจเรื่องใดก็ดูในคลิปได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ